มาหัวใจจะวายไม่ว่าผู้ชายคนไหนมาเห็นก็ต้องล้มละลายแค่ชวนไปออกเดทรู้ไหมว่ากลัวแทบตายแต่ถ้าตายในอ้อมอกผมคงไม่เสียดายจะแต่หัวจนเท้าจะแต่เปทุกส่วน
รายการ behind mv กลับมาแล้ว และช่วงนี้เรายังมีภาพเบื้องหลังของหนุ่มๆสมาชิกวง vamp ที่เหลือ มาให้ดูกันอีกเพียบ รับรองว่าเด็ด เอาเป็นว่าเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
เป็นไร สักวันเธอก็มองมาที่ฉันสักที Oh baby baby เธอน่ะทำให้ฉันหัวใจจะวาย Oh, oh, ฝันและความจริงเธอน่ารักเกินไป
ได้ปะ
รับแฮม
พ่อถามหา
พี่พี่เม้งน้องๆไอ้แรมนี่
ได้แต่ว่าตอนนี้มันเรียงไปเรา
สวัสดีค่ะ
เออเราเราไม่เอาแบบเรียงแบบปกติแค่ปกติอ่ะ เดี๋ยวเราคาดหวังว่าจะเจอสาวงาม แต่พอมาจนเจอผู้หญิงกวนแล้วก็ลากผ่านไปเลยเออไม่สนใจแล้วก็เอ้ยไอ้นี่มันกวน
เนี่ย เราคิดว่าจะมาเจอสาวงาม แต่พอมาเจอจริงๆ เป็นสาวน่ารัก
เฮ้ย
เออชมตัวเอง
คนละเพลงแล้วมั้งเนี่ย
เออ
สาวๆหน่อย
ขอห้าสิบ
วิววิว
กรีดทำไม
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวบีบเฟรมแคบอีกนิดนึง
อะไรเงี้ยเรามองเรามาถึงแบบวิงเวียงแบบวินวีนเลยไม่สนใจอะไรแล้วก็เดินเข้ามาเลยอ่ามองเข้ามาปุ๊บเราก็
เอาไม้ดิ
เออเฮ้ย
เราก็มองหน้ากัน
แม่งแสบกว่าที่เราเฮ้ยมันไม่ใช่ที่คิดนี่หว่าแบบ
เอารีบเอาอะไร
มองหน้า
เรามองหน้าพี่ปุ่นแล้วก็เราก็มองหน้ากัน
ใช่เรื่องเลยเอาเรื่องเว้ยผิดคาดแล้วอ่ะผิดคาดแล้ว
สวยเกินคาดอะไรอย่างเงี้ย
ไหวไหมครับฉากนี้
ตื่นเต้นนะครับต้องเจอสาวน้อยผู้น่า
สาวงามนะฮะ
สุดๆนะฮะ
สาวงามของเราว่าไงครับสาวงาม
มีอะไรแก้ตัวไหมครับ
ไม่มีค่ะ งามจริงๆค่ะ
แม่เชื่อแล้วครับว่างามจริงๆเพราะเล่นเอาหนุ่มๆวงแวมของเราแต่ละคนออกอาการเกรงอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าที่เกรงเนี่ยเพราะความงามหรือเพราะความแสบกันแน่ครับแพมแพม
อยากให้เธอได้รู้ว่าฉันนั้นรักเธอเพียง
พูดถึงฉากเมื่อกี้หน่อย
เป็นไงบ้างครับพี่ดาม เขาบอกว่าฉากเมื่อกี้เหนื่อยมากมีคนบอกว่าเหมือน เอฟ โฟร์ ฮะใช่ไหม
ผมบอกเองฮะ เก่ามาก
ก็สนุกมากสนุกดีครับ
ก็ดูจากหน้าตาก็เก่าอยู่แล้วไงฮะ
ผมเป็นเต้าหมิงซื่อครับ
เราเป็นวิกวิก เอฟ โฟ วิกวิก
เราเป็นวันเนสกันอุ้ย
ผมเป็น
อีกคนหนึ่งอะที่ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่
อะไรอะไรที่เมื่อกี้เห็นบอกว่าซับเหงื่อเป็นไงบ้างร้อนไหม
แดดร้อนนิดหน่อยครับ
ซับเวอร์
โอ้ซับให้ซับให้
เ
เดี๋ยวขี้มูกมา
เมื่อกี้ถ่ายอยู่พี่ทามแบลทำไม
ผมปรับเป็นแบลคืออะไร
ไม่ทำ character เป็น character
นี่นี่
บอลทำให้ดูดิ
แอบแบลเลยคัดเลย
แต่จะรู้สึกเหมือนแบบว่าฝั่งนี้แสงจะไม่พอฮะ
ครับ
ต้องเพิ่มสปอตไลท์ส่องมาที่
ไม่เป็นไรครับเพราะว่าหน้าดีเขาโอเค
เขามั่นใจนะฮะ
มั่นใจครับเพราะว่าเป็นวันเนสฮะ
เหนื่อยฮะเมื่อกี้ร้อนมากแล้วแบบ
ไม่ได้ถ่าย
ไม่ได้ถ่าย
ไม่ได้ถ่ายฮะ
เอ้าปังปอนครับมานั่งเนียนแซวเขาไปทั่วเลยนะครับเนี่ยตัวเองไม่ได้ถ่ายกับเขาแท้ๆเมาเป็นตุเป็นตะยังกับไปถ่ายเองเลยนะครับเนี่ยผมยังเกือบเชื่อตามแล้วเนี่ยปังปอน
ไม่อยากให้เธอคนดีแบ่งใจให้ใคร
ฉากอะไรครับ
พี่โอ
ฉากมันจะเข้าคู่ครับมี love scene อ่ะ ล้อเล่น
ที่เมื่อกี้ที่
อันนี้นางเอก pose เซ็กซี่เซ็กซี่แบบมีละอองน้ำพ่นอยู่ข้างหลัง เป็น foreground แล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยคือจะวิ่งเข้ามาวิ่งมาเสร็จปุ๊บพอเจอนางเอกเนี่ยนอนเซ็กซี่อ่านหนังสืออยู่แล้วมีน้ำอยู่เนี่ย
พี่ได้คิวไปเลย
จะเกิดอะไรขึ้น
กล้องเฮ้ยฉีดหน่อยพี่พี่ฉีดเลย ฉีดเลย
ฉีดตัวฉีดตัว
ใช่ฉีดตัวขามันไม่เปียกเลยเออ โอเคพร้อมสี่
ตรงนั้นถ้ามอง
เออนั่นแหละมองที่หนู mark ตอนแรกถูกละเออ
อ่าฟันครึ่ง
เติมน้ำแดงน้องได้ไหม
ยียวนเชิดเชิดเป็นไงจ๊ะ ทำไมฉันเหรอ อ่าแย่เขาเย้ายวนเขา เย้ายวนเขาหน่อยอ่าอีกทีนึงลูกอีกทีนึงอยู่เลยอ่ามอง โอเค cut cut cut
มี take ก่อนหน้านี้ด้วยนะ อีก ก็จะเอาแค่นี้เลย
ว่านะ
ที่ผมมีไล่อีกรอบ
เรื่อง
ช่วงหน้ายังมีบรรยากาศเบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอมาให้ดูกันต่ออย่าพลาดนะ
สักวันเธอก็มองมาที่ฉันสักที Oh baby baby.